อายุเลขสี่ไม่มีผล “กิ๊บซี่ วินดา นุ่งทูพีซตัวน้อยอวดหุ่นเป๊ะ สาดออร่าแซ่บซ่าหน้าเด็กกลางสระกระชากวัย เรียกได้ว่าแม้จะขึ้นแท่นเป็นสาววัย สี่สิบ กะรัตแล้วความแซ่บซี้ดของนักร้องนักแสดงสาว “กิ๊บซี่ วนิดาเติมธนาภรณ์ หรือ “กิ๊บซี่ เกิร์ลลี่เบอรี่ แกงยังคงคอนเซปต์สาวตัวเล็กหน้าเด็กและยังคงแซ่บมากอยู่ไม่เปลี่ยน ทราย ร่วมอาลัยให้กำลัง แอฟ หลังสูญเสียคุณพ่อพร้อมชื่นชม น้องปีใหม่ ช่วยคุณแม่รับแขก “จิ๊ก เนาวรัตน์ ดีใจได้เป็นคุณย่าต้อนรับ น้องโนอา สมาชิกใหม่ของครอบครัว บอสณัฐพงษ์พล เล่านาทีระทึกพาลูกเมียหนีเหตุกราดยิง บอกตลอดเกิดอะไรขึ้นอุ้มลูกไปไม่ต้องรอ ล่าสุดสาวเจ้าก็ได้แท็กทีมกับก๊วนเพื่อนบินลัดฟ้าไปเที่ยวพักผ่อนที่อเมริกา และเช็คอินเข้าโรงแรมหรูอย่างอมังจิรี ซึ่งเป็นสถานที่สุดหรูหราที่ให้ฟีลคล้ายกับกำลังชีชีวิตอยู่กลางเขา กลางทะเลทราย ซึ่งล่าสุดวันนี้ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก “กิ๊บซี่ วนิดา ก็เพิ่งจะออกมาเปิดโพสต์อวดความเซ็กซี่สู้ซ่ากระชากวัยให้ได้ฮือฮากัน ไปหมาดหมาดด้วยภาพสลัดผ้านุ่งทูพีซสีดำตัวน้อยอวดหุ่นเป๊ะแบบฉบับสาวตัวเล็ก เผยให้เห็นผิวขาวออกร่าและ damage ความร้อนแรงกลางสระว่ายน้ำ ซึ่งแน่นอนว่างานนี้บรรดาเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆที่ผ่านมาเห็น เป็นต้องแห่กดไลค์และสาดอีโมจิไฟลุกซูฮกความ สี่สิบ กะรัตแต่ยังแซบยังเป๊ะของสาว “กิ๊บซี่ กันยกใหญ่เลยทีเดียว